ครับผมตอนนี้ ผมถึงปทุมแล้วนะครับ ใกล้ถึงประกันสังคมแล้ว สรุปว่าน้องที่จะมาด้วยยังไม่ตื่นนะครับเพิ่งตื่นโทรไปเพิ่งตื่นก็เลยไม่ได้มาด้วยนะครับ ตอนนี้เขาทำถนนนะครับรถก็ค่อนข้างติด ใกล้ถึงแล้วนะครับ น่าจะอีกไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ประกันสังคมครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับรอ ประกันเปิดนะครับ ถึงแล้วนะครับ ครับผมและตอนนี้ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
รีบมาเลยนะ ลูกพี่ไม่ให้มาอีกแล้ว เขาโยนงานมาเขตนี้ได้ไง
ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะมาติดต่อประกันสังคมนะครับ เพื่อ ยื่นขอ เป็นคนว่างงานนะครับ เราต้องมาติดต่อที่ สำนักงานจัดหางานก่อนนะครับ ที่ จังหวัดไหนก็ได้นะครับ ต้องมาติดต่อที่สำนักงาน จัดหางานก่อน เพื่อ ลงทะเบียนคนว่างงานนะครับ เสร็จแล้วค่อยต่อไปที่ประกันสังคมนะครับ นี่นะครับ เอกสารที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมติดต่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะไปที่ประกันสังคม เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้เขาจะให้อยู่ที่คนละ6 เดือนนะครับ คนละ6 เดือน ประมาณนี้ครับนี่6 เดือน นี่ เขาจะให้นัดรายงานตัวทุกเดือนนะครับ ตอนนี้ประกันสังคม ให้เข้าเฉพาะด้านหลังด้านเดียวนะครับ เขาไม่ให้เข้าในสำนักงานนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ยืนยันเรียบร้อยเขาก็ให้ลงทะเบียนอยู่ที่บ้านได้เลย ผ่านเว็บไซต์นะครับ ลงผ่านเว็บไซต์ ถ้าใครไม่ชัวร์นะครับ ก็มาที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนั้นๆได้เลยนะครับ นี่นะครับ3 เดือน แล้วก็ รายงานตัวตาม เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ หน้าหลังไม่เกิน 7 วันนะครับ ไม่เกิน 7 วัน รายงานตัวเลทได้ไม่เกิน 7 วันนะครับ ตามเว็บไซต์นี้เลยจะได้เอกสารนี้มานะครับ ก็จะมีเงินเข้าในบัญชีนะครับ ไม่ต้องมานะครับ ไม่ต้องมา รายงานตัวที่นี่ก็ได้นะครับ รายงานตัวผ่านเว็บไซต์ เพราะว่าเราได้มายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่ได้มาลงทะเบียนว่างงานก็สามารถมากันได้นะครับ ไม่ยากครับ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว ลงแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นานนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ผมก็จะได้ไปช่วยคุณลุงต่อนะครับ ใช้เวลาไม่มากครับ ไปช่วยคุณลุงต่อครับ ครับ สวัสดีครับ